สบายดีนะมื้อนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสอง เดือน ธันวาปี สองพันยี่สิบเอ็ด อันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ Today is twenty-two December twenty twenty-one. Here is Udon of Thailand. Aujourd'hui, c'est le vingt-deux décembre deux mille vingt et un. Ici, c'est ville de Udon en Thailand. มาพ่อแม่พี่น้อง ชาวลาวพ่อแม่พี่น้องชาวไทย พ่อแม่พี่น้องชาวต่างประเทศ อยู่ทั่วโลก เนาะ เจ้าก็มีโอกาสได้มา เนาะ แถวแถวเซ็นทรัลพลาซ่า จังหวัดอุดรเนาะ เนาะ อยากมา เนาะ จะมา แลกเปลี่ยนข่าวสาร กับพ่อแม่พี่น้องเนาะชาวลาวชาวไทยชาวต่างประเทศ เนาะ เนื่องจากว่าแม่นช่วง งาน งานเทศกาลคริสต์มาสเนาะ ใกล้ๆสิฮอดคริสต์มาสของ ของชาว เออโรปเนาะนี่แม่น เนาะ นี่แม่น เนาะ ต้นคริสต์มาสเนาะประจำ อยู่เซ็นทรัลพลาซ่าอุดรเนาะ เพิ่นกำลังติดตั้ง เนาะ เอา เบิ่งให้เบิ่งอยู่ลุ่มนี่น้ำนี่ โอ้ลุ่มพี่แห้งโอ้กกมันบักใหญ่ๆสูงๆเนาะเอา พุ่น เอาพุ่นนะ เอาลงไปเบิ่งลุ่มพุ่น ลงไปเบิ่งลุ่มดีกว่ามันถ่ายใกล้หลายมัน บ่เห็นคัก ก็ถือว่าบรรยากาศอยู่เซ็นทรัลพลาซา เนาะอุดรธานีนี่ก็ ก็ถือว่าบ่ก็ถือว่าคนเริ่มมาหลายแล้วเนาะ เห็นบ่อู้บักงามๆบ่ เนาะ ข้าพเจ้าก็ได้เห็นของอัน ยูทูบเบอร์ลาวเขาออกอัน ออกให้เบิ่งเนาะอยู่อัน อันนี้ภาคสั้นหั่นน่ะ อันนั้นก็ต้นบักใหญ่ ข้าพเจ้าก็เลยเอา เขาก็ลอง บ่ได้กลับบ้านก็เอาของอุดรนี่เมื่อฝาก พ่อแม่พี่น้องอยู่ทางฝั่งลาวคุณได้เห็นนำกันเนาะ นี่แหละ เมืองเอา นี่แหละ ต้นคริสต์มาส เนาะสำหรับมื้อสิจัด เนาะวันคริสต์มาสในวันที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้านี้กับมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่แหละคือว่า เนาะ ถึงแม้ว่า เนาะ ถึงเวลาผู้คน เนาะ มาจับจ่ายใช้สอยหันบ่หลายเพราะว่ามื้อนี้มันเป็นมื้อ อ่าวันอันราชการเนาะบ่ได้พัก นี่ค่อยว่าก็บ่มีหลายก็ ก็ถือว่าเป็น นิมิตหมายอันดีอันหนึ่ง ของ เนาะชาวอุดรที่ว่าจะได้มาท่องเที่ยว ชม เนาะแล้วก็ถ่ายรูป เนาะ นำต้น คริสต์มาส อย่างสดชื่น อย่างอย่างมื่นซื่นว่าซั่นไปเนาะภาษา คนไทยเพิ่นว่าหั่นน่ะ ภาษาลาวก็อย่างม่วนซื่นเบิกบานม่วนซื่น เนาะเอาเจ้าก็สิลงไป ให้เห็น เนาะ ค่อยๆเบิ่งไปนี่แหละ เนาะพุ่น ต้นบักใหญ่ สวยงาม พุ่นพุ่น อืม สวยงามสุดๆเนาะพุ่น สวยงามหลาย พุ่นมาเบิ่ง พุ่นเซ็นทรัลอุดรเห็นบ่ ทางเข้าเห็นบ่ งามจบงามหลาย เนาะ จบงามสวยงามสุดๆสวยงามสุดๆเนาะ เอา ข้าพเจ้าบ่ได้บ่ได้กลับ เด้บ่ได้กลับบ้านเด้กลับบ้านบ่ได้เถอะเด้สถานการณ์โควิด สิบเก้า นี่แหละ บ่ได้ไปเห็นแล้วอยู่ภาคสั้นนั่นก็เห็นเพิ่นออกให้เบิ่ง โอ้ยบักงามๆเนาะ ข้าพเจ้าก็มาออกของเซ็นทรัลนี่ละให้เบิ่ง เนาะเซ็นทรัลอุดรนี่ละให้เบิ่ง ก็งามคือกันเห็นบ่ โถโถโถ อันนี้แห่งงามอันนี้แห่งงาม พุ่นน่ะ ขึ้นไปพุ่นน่ะ โอ้มี ลวดมีไฟแสงสี สวย จบงงามเนาะ อ๋อเบิ้ง นี่นะ ก็ หนุ่มสาวเขาเจ้าก็มาถ่ายทำเพื่อถ่ายทำคลิปต่างๆเพื่อให้ อัน เพื่อให้เพื่อมาละเพื่อเซลฟอกเซลฟี่ ไปให้ นะไปให้หมู่คู่เบิ้งให้แล้วเนาะใครก็อยาก มาออก ข่าวข่าวเด้มาออก อันนะ เขาเจ้าอยากมาสร้างกิจกรรมต่างๆเพื่อส่งให้ หมู่คู่ เนาะ ได้เบิ่งอยู่ทางบ้านทาง ต่างจังหวัด เนาะเนาะเนาะ เนาะเด็กน้อยเยาวชน เพิ่นเรียนออนไลน์แล้วแล้วเพิ่นก็มาเห็นบ่ เพิ่นก็มาถ่ายรูปถ่ายฮอย นี่แหละคือว่าบรรยากาศอันหนึ่ง ของ เมืองอุดรเนาะอยู่เซ็นทรัล พลาซ่าอุดรเนาะเอาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่ง ได้เบิ่งไปอย่างซี่ละเนาะ บรรยากาศความ ชื่นมื่นของ ชาวอุดรเนาะ เป็นต้นแม่นหนุ่มสาวต่างๆ เพิ่นก็ได้ เนาะเขาจะสิย่างเด้อย่างผ่านไปนี่เด้อ เห็นบ่ย่างผ่านนี้แล้วก็ออกไปทางออกเลย เขาเจ้าก็สิไปถ่ายอยู่ทางนอกให้เบิ่งบัดนี้นะ ถ่ายทางนอกให้เบิ่ง นี่ บ่รู้จักเสีย อันนั้นเอาหยังมาให้เบิ่งเด้เนาะ ก็เอา อยู่ใกล้ๆตัวเฮานี่แหละมาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งว่าซั่นออกไป เจ้าก็ กำลังเดินทางออก เนาะ เดินทางออก จากเซ็นทรัลพลาซ่าโอ้ อยู่ทางนอกก็มีอีกต้นหนึ่ง เด้อท่านผู้ชม อยู่ทางนอกก็มีอีกต้นหนึ่ง ต้นนี้กลางคืนจึงค่อยสีงามเพราะว่าเขาจะใส่ไฟแสงสี โอ้งามหลายงามหลาย เนาะข้าพเจ้ามีโอกาสวันที่สี่เสาห้า เขาเจ้าสิออกมา ออกมาอ่าตอนแรงเนาะ ตอนแรงสี่ห้าโมงมาถ่ายเอาอันนี้แหละ ให้เบิ้ง ถ่ายเอาต้นคริสต์มาสตัวนี้แหละ เนาะ อันนี้เป็นน้ำพุเด้อเด้อ น้ำพุ นี่ นี่ เอา นี่เซ็นทรัลพลาซ่าด้านหน้าของเซ็นทรัลพลาซ่าเนาะ เซ็นทรัลพลาซ่า จะเห็น เนาะต้นคริสต์มาสแต่ว่าต้องแม่นมายามมื้อแลง มื้อค่ำเพิ่นใต้ไฟแล้วมันค่อยสิงามเนาะเป็นแสงสี ตอนนี้มันก็บ่งามแล้วมันเพิ่นบ่ได้ใต้ไฟมันก็บ่งามเพราะว่าเป็นมื้อเว้น เนาะ อ่าจังค่อยว่า มา รีวิว ออกให้พ่อแม่พี่น้องชาวลาว เนาะ อยู่นครหลวงเวียงจันทน์ ก็ได้เบิ่งได้เห็นนำกันเนาะ บรรยากาศ อยู่ในเมืองอุดรจังหวัดอุดร เนาะประเทศไทย มีเพิ่นมีการ อันนั้น จัดอัน อัน แนวใดเนาะที่จริงเพิ่นก็บ่บ่ได้จัดใหญ่โตดอกแบบที่ว่าเพียงแต่เอา เพียงแต่เอาต้นไม้มามาตั้งโซซื่อแต่ว่าที่จัดเป็นงานนั้นงานนี้ เนาะกิจกรรมนั้นกิจกรรมนี้นี่คงอาจจะบ่มีเพราะว่า ยังอยู่ในช่วงการเฝ้าระวังการระบาด อ่า อ่าไวรัสโควิด สิบเก้า อยู่เนาะ ฉะนั้นแหละจึงค่อยว่า การได้เห็นซ้ำนี้ก็ถือว่าเป็นความจบสวยงามแล้วเนาะ นั่นน่ะ ความอันนั้นที่ว่าความอุ่นใจแล้วที่ว่า นั่นน่ะ ความอุ่นใจแล้วเนาะ ว่าเซ็นทรัลพลาซ่า นี่ ข้าพเจ้าก็ สิพาย่างไป เนาะน้อยหนึ่ง แถวแถวอัน แถวแถวอัน อันนั้นนะ อย่างรถบขสเนาะ บขสบนรถทัวร์ ต่างๆนะเนาะ นี่ พาย่างไปเบิ่ง อันนี้สี่แยกเนาะ สี่แยก สี่แยกร่วมใจเล่นกีฬา ใช้ชีวิตอยู่อย่าง หูคาไม่พึ่ง พายาเสพติดเห็นไหม นี้ อันนี้เป็นสี่แยกเด้อ สี่แยกจะได้เห็น อันวิวของ วิวของเซ็นทรัลพลาซ่าอย่างกว้างไกลเนาะแล้วก็สวย สวยสดงดงามเนาะ สวยสดงดงาม เบิ่งไปนี่ เห็นบ่ ก็ผู้คนก็ บ่หลวงหลายปานใด เนาะ แต่ว่าเราสิท่าเบิ่งมื้อวันที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าหรือว่าวันเสาร์วันอาทิตย์เนาะ คนอาจจะหลายสมควร นี่สี่แยก ต้นหน้าเซ็นทรัลพลาซ่าหั่นแหละ เนาะ เด้รถทัวร์กรุงเทพหนองคายก็มีแล้ว เห็นบ่ รถทัวร์กรุงเทพหนองคายก็มีแล้ว เนาะ ถนนสายอุทิศ ที่พายางไปแถวแถวบขสเนาะเพิ่นว่าบขสเนาะ แถวบขส เบิ่งว่าการสัญจรหรือว่าการ อันน่ะ เดินทางของ ชาวไทยหรือว่าชาว ชาวอุดรนี่เพิ่น มีการสัญจรไปมา เป็นแนวใด แน่นหนาเพียงใดเนาะ เทียบใส่ก่อนโควิดเนาะหรือว่าเทียบใส่ตอน ปีกายนี่เนาะ เบิ่งบขสเนาะ บขสก็มี ก็มี รถจอด หลายสมควรอยู่เนาะอันนี้รถตู้ไปขอนแก่นเนาะนี่นะ ไปขอนแก่นอยากไปกับรถตู้ก็ได้อยากไปกับรถทัวร์ใหญ่ก็ได้เห็นบ่ นี้ ให้เบิ่งนำกันจังซี่แหละ เห็นจังซี่แหละเนาะ อันนี้เพิ่นก็มีมาตรการ เนาะ เพิ่นก็มีมาตรการ เข้มงวด ในการจุดตรวจ เนาะจุด จุด คัดกรองผู้โดยสารเนาะเห็นบ่ จุดคัดกรองผู้โดยสาร สาร เห็นบ่ นี่แหละบขส จังหวัด อุดรธานีเนาะประเทศไทย อันนี้เป็นทางเขานะ ทางเขาแมนจุดคัดกรองผู้โดยสารเนาะ สถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดอุดรธานีแห่งที่หนึ่ง นี้ คนจะต้องกวดคัด เนาะ อย่างเข้มงวดเนาะ เขาเจ้าก็สิบ่เข้าไปไหนเพราะว่ามันต้องได้กวดได้กาได้ เช็คได้ เนาะมันก็เขาเพียงแต่มา รีวิวเนาะแต่ยังค่อยว่าได้เห็นเท่านี้ก็พอแล้วเนาะ ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่ง ได้เห็นเท่านี้ก็เพียงพอแล้ว เนาะเอาเขาเจ้าก็สิ นั่น ขอ ถือโอกาส เนาะครับ เนาะ เราจะสิเลาะไปทางด้านนี้เนาะ ไป ไปบ่ได้ เนาะเอาสิขอ กลับคืนทางเก่า เพราะว่าเข้าไปมันต้องได้มีการกวด คัดกรองต่างๆเนาะเขาก็บ่ได้มาตั้งมา เดินทางได้เขาเพียงจะมารีวิวเอา เนาะ เอาข้อมูลต่างๆเพื่อ บอกเล่าให้พ่อแม่พี่น้อง เฮาสาวลาวถ้ามีโอกาสวันที่ยี่สิบสี่ได้ ได้มาเนาะ ได้มาขอนแก่นเออได้มาอันอุดรนี้ ก็พากัน เบิ่งไว้ก่อนว่า เนาะสถานการณ์เพิ่นเป็นแนวใด เพิ่นก็เงียบเหงาพอสมควร ก็บ่ต่างกับบ้านเฮา เนาะ บ้านเฮาก็เดี๋ยวนี้เริ่มคึกคืนเนาะได้ตามเบิ่ง นำคลิปต่างๆหัน บ้านเพิ่นเพิ่นก็ ก็เห็นตัวจริงนำกันจังซี่ล่ะวิเคราะห์กันเอาเองเนาะ สำหรับอัน ผู้ชมให้เบิ่งแล้ววิเคราะห์เอาเอง เนาะ เจ้าก็สิสิ้นสุด คลิป เท่านี้เนาะ อันนี้เป็นทางไป อันเนาะ ทางที่ไปอันนะ มหาวิทยาลัยราชภัฏเนาะ ซื้อไปนี่ กายที่แยกไปก็ซื้อไปเจอมหาวิทยาลัยราชภัฏทันทีเนาะ เนาะหันมาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏกลับมาก็สิมา เจอ กับ เซ็นทรัล เนาะ เซ็นทรัลพาเซ็นทรัลพลาซ่าอุดรนี่แหละ เนาะ เอา ท้ายสุดนี้ก็จะ อวยชัยให้พรให้พ่อแม่พี่น้อง ชาวลาวพ่อแม่พี่น้องชาวไทย พ่อแม่พี่น้องชาวต่างประเทศอยู่ทั่วโลก จงมีสุขภาพเข้มแข็งแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทุกประการ ทำมาค้าขายก็ให้มีให้ร่ำให้รวย เนาะ เนาะ รับใช้ราชการพนักงานกรรมกร พนักงานบริษัทเอกชน เนาะผู้เป็น ขับรถเนาะขับราง ขนส่งผู้ขับรถโดยสารต่างๆเนาะล้วนแล้วแต่ ทำมาหากิน เอาจง อัน ให้ได้ลูกค้าหลายๆเนาะ เนาะให้ได้เลื่อนชั้นเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งสูงๆเงินเดือนสูงๆเนาะมีความสุขความสุข แล้วก็ ชาวไร่ชาวนาชาวฮั้วชาวสวนเนาะ ก็ให้ได้รับผลผลิตหลายๆเนาะเหลือกินเหลือใช้ นำไปขายให้หั่งให้มีให้ร่ำให้รวย เจริญรุ่งเรืองหมดทุกคนเด้อเด้อโชคดีโชคดี